หวัดดีจ้า หวัดดีตอนแลงๆ เลยจ้าพี่น้อง มาเข้าป่าตอนเย็นๆ อีกแล้วเนาะ ชีวิตติดล้อใจมักป่าจ้ะ ใจมักป่า ได้มาแป๊บหนึ่งก็เอาเนาะ ฟ้าก็ครึ้มครึ้มจ้ะ ช่วงนี้ฟ้าครึ้ม เอาคือได้ก้มแล้วพี่ เห็ดเหลียง มากันสองคนคือเก่าจ้ะ มาสองคน เดี๋ยวยายโสสิไปเข้าพุ้นจ้ะ มาฮอดป่าแล้วจ้ะพี่น้อง ท่ามกลางฟ้ามืด ฟ้ามืด ฟ้ามัวพะนะวะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว บาดนี้นี่กลุ่มแรกแหกหมานพี่น้องเอ๋ย กลุ่มแรกแหกหมานพุ้นน่ะ ปื้ยวะ เพียอีกอะ หากินหมานแท้ๆ เด้อยายโสก็เลยเนาะ อุ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 สิโชว์ สิโชว์พุ้นน่ะ ได้กำหนึ่งเลยจ้ะจุ่มนี่ กำง่างหนึ่งเอาโลดเนาะ เบิ่งเนี่ย เดี๋ยว หื้อหญ้าออก หื้อหญ้าออก พุ้นน่ะ พี่น้อง โพดโพดเนาะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย เปิดตัว เดี๋ยวสิเก็บจ้ะ เก็บ เก็บ ระยะนี้เก็บเห็ดรัวๆ พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดรัวๆ จ้ะ เห็ดออกหลาย เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ว่างแน่บ่ได้จ้ะ เก็บอย่างเดียว โอ้ย ป๊าด กลุ่มแรก คือสิหมานอยู่ดอกจ้ามื้อนี้เนาะ โคตรอีหลีว่ะ ขึ้นมาพี่เด้อพี่ มาสองคนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาสองคนเหมือนเดิมจ้า เล็มออกก่อนพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ บ่เอาก็เลย ขาแข็งก็เอาโลดจ้ะ ขาเพิ่นแข็งแน่ก็เอาโลด อากาศยามนี้บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็นตะเว็นพี่น้อง เพราะว่าหน้าร้อนเพิ่นหมดแล้วจั่งซี้นะ ใบไม้ร่วง จุ่มเดียวพี่น้อง จุ่มเดียว จุ่มแรกแหกหมาน ป๊าดพี่น้อง อยู่ในเหอะไม้เบิ่งเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ นะ เพิ่นสมบูรณ์แฮงเนาะ โอ้ย นะ ดอกบักใหญ่เลยเห็ดดำแหม นะ อยู่ในเหือะไม้ เหือะไม้ อุ้ย สะออนดีบัดที่นี่ เนาะพี่น้อง โอ้ย มาเกิดอีหยังหม่องคนเอายากๆ เนาะพี่น้องเลยบัดที่นี่ เอา ยากกะสิเอาเด้บัดที่นี่ หลายปานนี้เนาะ เกิดหม่องใดว่าซั่น โอ้ย จุ่มกันอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เล็มออกก่อน เสียดายจ้ะพี่น้อง งัดออกมา งัดคอมันออกมา นี่ นี่ข้างหลังอีก นี่เป็นพันธุ์ดำจ้ะ พันธุ์ดำ พันธุ์ดำ เห็ดชนิดเดียวกันเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็สิเป็นนำดินนำหยังเพิ่นเนาะ ขายาวยาว เก็บแต่ละหม่องเนาะ เก็บแต่ละจุ่มแหม มีเต็มไปเบิดพี่น้อง นี่แหละคันเขาถืกป่ามันเนาะ ดีแต่ว่าสิบ่มีเวลาเก็บพุ้นละจ้ะ พุ้นนะ สะออนคักจังวะ แต่ดอกงามๆ พี่น้อง เอ้ย พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น พุ้นอีกส่วนหนึ่ง สะออน สะออน มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า ฝนดีพี่น้อง ปีนี้ฝนดี บัดนี้เห็ดก็ออกคักออกแน่ก็จังว่า ไคแน่ทางนี้เขาเจ้าบ่ทันได้ยิงสัตว์ยิงหยังเนาะ คันเขาเจ้ายิงสัตว์ยิงหยังก็เก็บยากจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าปิดป่าปิดหยังยิงสัตว์จังซี้นะ เขาเจ้า มันเฮาก็ย้านเนาะ ย้านถืกลูกหลงเพิ่นจังซี้นะ ดอกดำๆ นี่แม่นหมดเด้พี่น้อง ดำๆ ดำๆ เอาโลดจ้ะ ไว้แต่ขางาม ยายโสสิย่างไปหาพี่ลาวก่อนจ้ะ เก็บแต่อยู่หม่องเก่าแหม บ่แม่นได้เห็ดล้นกะต่าแล้วบ่ บรรยากาศป่าจ้ะพี่น้อง บ่มีแดดดอกจ้า แต่ว่าแฮ่งก็บ่มืดเนาะ เฮาก็เหลียวเห็นดอกเห็ดอยู่ ป่าเป็นตาย่างอยู่จ้ะ ป่าเป็นแปน ก็ไม่ถึงกับรกจ้ะ ลาวเอิ้นมาเอาเห็ดจ้ะ ใส่เห็ดหลายบ่ เต็มกะต่าอีกแล้ว หมานคักมื้อนี่
ใส่ถุงพิเศษแล้วเด้
มีถุงพิเศษอีกต่างหาก
เออ
ใส่เห็ด
นั่น นั่น นั่นเป็นนำทางหน่อย
ปาดโธ่ โอ้ เหลียวเบิ่งบ่คัก มันบ่เห็นตัวนี้แหม เอ้า นี่แหม สีแบบเดียวกันเลยกับใบไม้เนาะ โอ้ เห็ดป่านี่มันออกแล้ว เห็ดป่าโนน ป่าโนนเด้อจ้ะ ป่าโนนเด้อป่านี่
ปีที่แล้วบ่มี
ปีนี้ก็จังว่าฝนดี ก็จังว่า อยู่ไสก็ออกเห็ดนั่นนะ อุ้ย สะออนเด้บัดนี้ ยายโสว่าสิเว้าแต่คำเก่า สะออนเด้ สะออนเด้ อย่าฟ้าวเบียเด้อพี่น้องเอ้ย แต่จังว่าคนสะออนเนาะ เบิ่งแหน่ เอิ้นปานใดก็บ่ติ่งแหม มาพี้ มาพี้ก็บ่ติ่งแหม บ่ได้แท้เพิ่นมาอักเอาเห็ดปะนะ คานเอาเห็ดแหม ว่าติ จักหม่องใดหลายกว่าหม่องใดบาดนี่ หม่องนี้แฮงหลายคักบาดเดียว โอ้ย อวบดีแท้ๆ เนาะ พุ้นน่ะ เห็ดป่านี่ อวบดีจังเลย พุ้น พุ้นอีกอะ ตั้งซุบลบอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง ขาอวบๆ ก็เอาไปเลยจ้า สวยอยู่ สวยอยู่ ดอกกำลังงาม กำลังกินแซ่บจ้ะ เอาไปผัด เอาไปผัดเนย เอาไปผัดใส่ไข่เนาะ เอาไปซุป แล้วแต่เมนูเนาะพี่น้อง มาตะบังก็แล่นเข้าป่าโลดพี่น้องเอ้ย จักว่ามันดูคือมันใจมักหรือมันอีหยัง ยายโสก็เลย กองไว้นี่แหละ กองไว้นี่แหละ พี้อีกจุ่มหนึ่ง ขางามงามพี่ ขาขาวขาวงามงามแหม ยายโสมักเห็ดอันนี้พี่น้อง คันออกเพิ่นออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแหม เก็บมื้อใดก็มัน ออกอยู่ในป่าในหลืบในอันเหง้าไม้เนาะ ออกแปนๆ ให้คนเก็บง่ายๆ นี่ก็บ่ได้เนาะ เอาคือเก่านั่นล่ะวะ งามอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ ขายาวๆ ค่อยเก็บค่อยไง มันสิได้ก่อนค่ำเพิ่นว่า เนาะพี่น้อง เก็บไปใจเย็นๆ บ่ไกลหนทางเลยจ้ะป่านี่ รถแล่น เสียงรถแล่น ขามันยาวพี่น้อง ยายโสก็เลยเอา หาเอาขายาวๆ โอ๊ย อันนี้เอาไว้ก่อน พี่น้อง ขาเหลียงเอ้ยห้อยเอ้ยเฮยอยู่นี่ ซุมนี้จ่งไว้จ้ะ ซุมนี้จ่งไว้ พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าจ้ะ ฟ้าสะลึมสะลือ ป่านี่เนาะ แต่ว่าก็ไกลทางนี่จ้ะ บ่ได้ไกลทางเนาะ ก็บ่เป็นตาย้านปานใดจ้ะ พ้ออีกแล้ว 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 สะออนพี่น้อง กว่าสิมาค่ำนั่นก็ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ได้ มายามแลง มันบ่ไกลบ้านจั่งซี้นะ เฮามายามแลงเฮาก็ พออัน มันก็มีเวลาเก็บจั่งซี้นะพี่น้อง พี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง หนึ่งจุ่ม หนึ่งจุ่ม แต่ละจุ่มนี่ เบ้ย ได้เป็นกำวะ เจอแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เสียงนก ค่ำมาแล้วนกกะฮ้องพี่น้องเอ้ย นะ ป๊าดดู มิดซีรีพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนก ตอนนี้ก็ในราว 5 โมงแลงนะ แต่ว่าแดดบ่มีเนาะ แดดบ่มีก็เลยทรงมืดพี่น้อง ขายาวยาวจ้ะ เห็ดนำต้นอันนี้ เงียบอยู่คนละมุม คุณพี่เรา ไปทางใดเนาะ บาดเป็นผู้พี่นี่เนาะ อักเอาเห็ดบ่หึ โอ้ เล่นซื่อๆ แล้วพี่น้อง ถ้าพ้อหลายก็เอิ้นกันไปเอาเก็บซอยกัน มาเก็บซอยแหน่ มันมืดบัดว่า มันสิค่ำก่อนบัดว่า เอิ้นกันไปเอา บาดนี้ผู้ไปเก็บก็ ผู้สิไปก็บ่อยากไปเก็บเด้ บาดที่นี่ อยู่ทางนี้ก็หลายคือกันเนาะ พู้นน่ะ งามงาม อยู่ทางพี้ก็หลายคือกัน ซั่นดอกว่าหั่นนะ เก็บเอาไผเอามันละบาดที่นี่ บ่ได้เก็บซอยกันแล้ว พี่น้อง เดินเดี่ยวเนาะ เบิ่งแหน่ โพดโพอีหลีเด้เนาะ เสียงรถกะแล่นอยู่ข้างทางพี่น้อง คันค่ำป่านนี้ก็บ่กล้าเข้าป่าเลิกจ้ะ โอ้ย สัตว์ป่าหลายอยู่บ้านอันนี้ สัตว์ป่าหลายเนาะ เป็นว่าเฮาบ่เห็นจังซี่ เฮาก็เป็นตื่นๆ จังซี่นะพี่น้อง สัตว์ป่าสัตว์ใหญ่หลายจังซี่ เฮาก็ตื่น เฮาก็บ่อยากเข้าป่าเลิกจ้ะ พี่น้อง เก็บแต่ละเดิ่นนี่เนาะ เก็บแต่ละหม่องวันทั่วไป ยังบ่ทันได้หมดเด้จ้ะนี่ กองหนึ่งยายโสเก็บเป็นกองเป็นกองไว้ ง่ายแท้ เก็บเห็ดแหม เก็บเลาะข้างทางบ่นี่แหม เบิ่งเนี่ย หนทางนี่น่ะจ้าพี่น้อง เก็บง่ายคักเนาะ <laughs> โบกมือบายบายอยู่ <laughs> บายบายอยู่พุ้น เก็บเอาอยู่หากินข้างทางเลยตัวนี้แหม นี่ล่ะคนสิหมานบ่ต้องไปหาไกลดอก ย่างไปพี่น้อง อันดินตกสูงตกต่ำ <laughs> กล้องยายโสก็ไปเด้อจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้า โอ้ย ก็ยังมาถ่ายอยู่ในป่าเนาะ มันก็เป็นจังซี่แหละจ้าพี่น้อง ป่าแล้วจ้า ตอนนี้ก็สิล่วงไปขายเห็ดต่อนะพี่น้อง ยายโสว่าสิล่วงไปขายเห็ดกับพี่แล้วเนาะ ไปขายเห็ดอยู่โกดังเพิ่นจ้ะ ที่เพิ่นรับเปิดซื้อยามมื้อแลงเนาะ คันมีโอกาสยายโสก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every